สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิโลคำนะครับ เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชินุทิศเบญจมาราชาลัยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมากล่าวความรู้สึกนะครับ ถึงงานส่งพี่ม.6 นะครับ ความรู้สึกของผมนะครับ คืองานเนี้ยครับมันเหมือนว่าเป็นปีแรกที่ทำเป็นแบบรุ่นแบบแปลกใหม่นะครับ เพราะว่าการที่เราทำแบบนี้ครับเป็นโครงการใหม่ และ การในการเตรียมการเนี่ยมันทำมาจากใจจริงครับ เพราะว่าในการเตรียมการเนี่ยใช้เวลาน้อยมาก เป็นโครงการที่ระยะประชิดมากครับ ประมาณแค่1วันเดียวครับในการเตรียมตัว ซึ่งในการซ้อมร้อง boom ร้องอะไรต่างๆเนี่ยครับคือน้องๆทำมาจากใจจริงครับ ถ้าสมมติว่ามีเวลามากกว่านี้ ผมคิดว่าออกมาดีกว่านี้แน่ๆแต่ตามความจริงแล้วผมว่าออกมาตอนนี้ก็ออกมาดีแล้วนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ การเดินผ่านนะครับ ในการเดินซุ้มนะครับ ผมว่าเป็นภาพที่สวยงามมากครับ ผมซึ่งอยู่ม.5 นะครับ ยังไม่ใช่ม.6 ผมเวลาเดินผ่านซุ้มผมยังรู้สึกว่า ภูมิใจเลยครับ แล้วแบบรู้สึกได้รับความรักจากน้องๆมากจริงๆครับ การเดิน มีน้องๆให้ดอกไม้ให้ของขวัญอะไรต่างๆครับ มันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับ ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยมีนะครับ ภาพแบบนี้ และเรื่อง ที่เกี่ยวกับรุ่นพี่นะครับ คือผมนะครับ ก็รู้สึกคิดถึงรุ่นพี่มากๆครับ รุ่นพี่บางคนนะครับ ช่างโอ้โห แสนดีกับผมมากจริงๆช่วยงานให้ขนมตั้งแต่เป็นพี่รหัสอะไรต่างๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าขาดพวกเขาไปเนี่ยผมคงคิดถึงมากๆแน่ๆครับ และผมก็คงจะรู้สึกเสียใจมากถ้าในปีหน้าผมจบไปแล้ว คิดถึงโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ ถ้าสมมุติว่าพวกพี่คิดถึงโรงเรียน พวกพี่ก็กลับมาเยี่ยมได้นะครับ โรงเรียนแห่งนี้ยินดีต้อนรับเสมอครับ เหมือนกับป้ายของโรงเรียนเราบ้านนี้มีความสุขนะครับ และพวกพี่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ โรงเรียนแห่งนี้พวกผมที่เป็นรุ่นน้องจะช่วยดูแลเป็นอย่างดีครับ และไม่ต้องเสียใจนะครับ ที่พวกพี่จะไม่เจอรุ่นน้องอีกแล้ว ยังไงพวกผมก็ไม่ลืมรุ่นพี่แน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับพี่สวัสดีครับ
ก็สวัสดีค่ะ ฉันเป็นตัวแทนของม.6/4 ก็ตั้งแต่เรียนที่นี่มา 6 ปี มีความรู้สึก ที่นี่เป็นโรงเรียนที่บรรยากาศดีมาก แล้วก็ รู้สึก อบอุ่นเพื่อนที่นี่ดีมากค่ะ แล้วก็การเรียนการสอนที่นี่เดี๋ยวนี้เข้มข้นมาก ซึ่ง มันสามารถแบบยกระดับเด็กคนที่จากเรียนไม่เก่ง ก็ปฏิบัติตัวให้ดีขึ้นได้ แล้วก็ เรื่องชุมนุมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ชุมนุมวงดนตรีลูกทุ่ง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยตั้งแต่มาอยู่นี่ 6 ปี วงดนตรีลูกทุ่งได้สร้างอะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะสร้างครอบครัว เพราะว่าวงดนตรีลูกทุ่งอยู่กันประมาณ 40-50 คน ซึ่งเวลาซ้อมก็อยู่กันเป็นเดือนๆ นอนด้วยกัน แล้วก็ทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกัน ฝึกซ้อมแข่งขันได้รางวัลชนะมามากมายค่ะเรียนที่นี่ก็ สอนให้เด็ก มีวินัยแล้วก็อีกอย่างครูที่น่ารักมากค่ะ แล้วก็ เมื่อเช้านะคะ บรรยากาศที่นี่เป็นปัจฉิมของ เป็นพิธี อำลาม.6 มีความรู้สึกว่า ปีเหมือนจะเป็นปีแรกที่บรรยากาศดีมากค่ะ คือ มันทำ ซึ้งมากปีนี้ ก็ ตั้งแต่เดินเข้ามาไม่นึกว่าเขาจะเปิดพิธีอลังการขนาดนี้ เหมือนจะมีปีนี้ปีแรกที่แบบ สร้างบรรยากาศให้ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็มีทั้งดอกกุหลาบ ลูกโป่ง แล้วก็ น้องๆที่คอยยืนตาม แล้วก็ให้ของขวัญรุ่นพี่น่ารักมากค่ะธีมปีนี้ ก็ ขอจบ การพูดเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ ความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนบลเนี่ยครับอันดับแรกเลยครับก็คือสภาพ สิ่งแวดล้อมครับ สิ่งแวดล้อมที่เนี่ยครับเป็นอย่างเช่นโรงเรียนเนี่ยมีทุ่งนาล้อมรอบจะทำให้เราเนี่ยบรรยากาศร่มรื่น แล้วก็มองไปไหนเนี่ยก็มีแต่สีเขียวนะครับ แล้วต่อไปก็คือจะเป็นอาจารย์ครับครูอาจารย์ที่เนี่ยเก่งมากๆเลยครับ ก็คือจะสอนให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถออกไปทำข้อสอบ ต่างๆได้ครับ แล้วความประทับใจอีกอย่างหนึ่งของผมเนี่ยครับ ก็คือเพื่อนครับ เพื่อนที่เนี่ยนะครับ ดีครับ เพื่อนที่นี่นิสัยดีครับ แล้วก็จะมีอะไรก็จะคอยช่วยเหลือกันตลอด ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันเสมอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายฝนสมานทองค่ะ ก็อยู่โรงเรียนนี้มาประมาณ 6 ปีได้แล้วก็ ตอนแรกที่เข้ามาโรงเรียนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เจริญเท่านี้มาก่อน ก็คิดว่าเป็นการพัฒนาตั้งแต่1 ปี ตั้งแต่หนูเข้ามาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ก็ถือว่าดีเยี่ยมอะค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็ดี ฝนตกก็เย็นชุ่มฉ่ำ รถก็ มีสะดวกสบายไม่เดือดร้อนอะค่ะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆก็มีนกให้ดู มีทุ่งนาให้ดู ไม่มีตึกราบ้านช่องมาบังทัศนียภาพของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ โรงเรียนมีคุณครูที่น่ารักทุกคนที่คอยอบรมสั่งสอนเราให้เป็นคนดี
ค่ะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับโรงเรียนนี้ก็พี่ก็อยากให้น้องๆรุ่นต่อไปนะคะ รักษามิตรภาพอันนี้ไว้ให้ดี เราอาจจะไม่เจ จอมิตรภาพแบบนี้อีกแล้วก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับก็ผมนายนิติธรพงษ์กำเนิดชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ได้อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับ ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนนี้ก็คือ เริ่มตั้งแต่ม.1 มาก็แบบเราเป็นเด็กใหม่ แล้วเราก็เรียนจนจบมาถึง 6 ปี แล้วก็รู้สึกผูกพัน กับโรงเรียนนี้มาก เพราะว่า ได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างจากคณะบุคลากรในโรงเรียนนี้มีทั้ง เรื่องประสบการณ์ที่ดียังรู้สึกผูกพันกับโรงเรียนนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะขอบคุณคุณครูทุกคนที่สอน หรือว่าคุณครูทุกคนที่สอนหรือไม่ได้สอนก็ตาม ก็อยากจะขอบคุณที่ให้ความรู้แล้วก็ดูแลเราในสิ่งดีๆตลอดมานะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกๆคนว่า ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียน แล้วก็ช่วยกันดูแลพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นไปเพราะตอนนี้โรงเรียนของเราก็พัฒนาขึ้นมากกฎระเบียบก็ดีขึ้นการแต่งกายและทุกอย่างก็ดีขึ้น ก็อยากให้น้องๆรักกัน แล้วก็ ทำเพื่อโรงเรียนให้มากขึ้น แล้วก็เพื่อตัวน้องๆเองนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววสรเชลอยู่นะคะ ชื่อเล่นชื่อแยม ความจริงอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ม.1 แล้วตอนนี้ก็อยู่ม.6 ปีแล้วนะคะ ถามว่าประทับใจในอะไรในโรงเรียนนี้ก็ ต้องเรื่องของ ภูมิทัศน์อะค่ะ อากาศดี รู้สึกว่ามันไม่ได้อบอ้าวแล้วก็ร้อนแล้วก็อึดอัด แล้วก็ถามว่าชอบเพื่อนด้วยค่ะ มิตรภาพที่นี่ดีมาก เพื่อนไม่เฟกไม่เป็นแบบเป็นกันเองตลอด แล้วก็ จริงใจต่อกันค่ะ แล้วก็เรื่องอาหารที่สำคัญมากเลยมีอาหารหลากหลาย แล้วก็เยอะมาก ร้านก็เยอะ ช่วงนี้ก็มีโรงอาหารสองอันใหม่ด้วย ก็เยอะเข้าไปอีกก็ชอบตรงอาหารมากๆเลย ก็ขอบคุณค่ะ